ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง 3D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ไปไหน
อ้าวไม่ก็เดินตามพี่ไง
ฮะ
ทำไมไฟมันอย่างเงี้ย
ครับวันนี้ก็ วันที่
หนึ่งแล้ว
1วันนี้วันที่1มกราคมปี 2565
ครับ
ที่ผ่านมา คือต้องบอกว่า เราผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย
โอ้ยอะไรอะถ้าพูดอันนี้อะอะไรอะ
ไม่ <laughs> ว่าจะมีความสุขความทุกข์หัวเราะร้องไห้และยิ้มไปด้วยกัน
ทำไมอะ
แต่เราก็แบบยังจับมือผ่านอุปสรรคด้วยกันมาจนถึงวันนี้ ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม มีหลายสิ่งหลายอย่างแบบเกิดขึ้น
อะไรทำไม ทำไมต้องพูดเรื่องนี้อะ
เอาจริงๆก็มีดราม่าเกิดขึ้นเยอะมาก แต่สิ่งที่พี่เคยบอกไปว่า ขอแค่ให้รอหน่อยพี่กำลัง หาช่วงเวลา ที่พี่คิดว่า มันเหมาะสม และเราจะมีความสุขไปด้วยกันและพี่ก็ตั้งใจทำมันออกมาอย่างแบบเต็มที่จริงๆแล้วก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ ต่อไปนี้ก็จะได้ไม่ต้องมีดราม่าอะไรทั้งนั้น สิ่งนี้เป็น
เขาก็ไม่ดราม่ากันแล้ว
ฮะ
เขาก็ไม่ดราม่ากันแล้วเปล่า
ก็หนูไงกังวลไม่แต่กลัวดราม่า
ไม่ได้หนูไม่ได้กังวลแล้ว
ก็เลยตั้งใจทำออกมาเพราะว่าตอนนั้นตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำวันเกิดแต่ว่าวันเกิดพี่หนูก็ไปเซอร์ไพรส์พี่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ทำพี่ก็เลยว่าวันที่1มกราคม 2565 น่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดก็คือเริ่มปีใหม่ และพี่ก็อยากที่จะแบบจับมือหนูตั้งแต่วันนี้
อะไรอะ
ไปตลอดนะมาดู
อะไรอะ
ลองหนูเดินไปดู
โอ้ยเราตื่นเต้นอะไรอะ โอ้
และนี่คือเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับนี่คือเพลงใหม่พี่นะ นี่พี่ออนช่องหนูช่องแรกเลย
โอ้
นี่แหละคือสิ่งที่พี่อยากบอกและพี่ตั้งใจเอาไว้ เป็นแฟนกันนะ พี่มี แค่คำเดียวแหละที่อยากบอก นี่แหละคือสิ่งที่พี่ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็ไม่มีคำไหนนอกจากว่า พี่รักหนูนะ รักมากๆ ตั้งใจจริงๆ
โอ
เป็นแฟนกัน
้
ไม่ต้องร้อง
ตอบก่อน
ฮะ
ก็เป็นตั้งนานแล้วไง
เอา โอ้
ใครๆในโลกใบนี้ ไม่มีที่เป็นเหมือนเธอ
ดีใจด้วย
ตายแล้วเพิ่งมีแฟนเหรอเนี่ย
และนี่ ก็ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ จี้เป็นเหมือนสร้อยข้อมือเป็นเพชรนะเอ้ยเป็นของขวัญ Happy New Year
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าอันนี้ขอบคุณต้องบอกว่าผมรีบมากแล้วพี่แบบว่าช่วยผมได้เยอะมากๆจริงๆนะครับนี่เลยนะครับ เป็นเพชรจากร้านพี่แมนนะครับต้องขอบคุณมากจริงๆที่แบบหาของให้ผมได้ทันนะครับขอบคุณมากๆนี่เลยเป็นของขวัญให้น้องเบสนะครับ Happy New Year
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหดูไฟข้างล่างเลยฮะ ดูทีมงานทุกคนโอ้โห โอ้โห ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณโอ้โห
เพราะเธอคือเธอคนนี้คนเดียวที่ต้อง
ก็ที่ผมทำขึ้นมาครับคือ ผมรู้สึกว่าวันแรกที่ผมเข้ามาในบ้าน ผมเข้ามาแล้วเจอแม่เจอยายเจอโบ๊ทเจอพ่อ ผมเจอทุกคนครบเลย มาตั้งแต่วันที่ ผมมาเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วก็ ทุกคนให้การต้อนรับผมอย่างดีมาก แล้วผมดีใจมากๆครับวันนี้ ผมรอเวลาแล้วก็ ตั้งใจมากๆผมเลยขอ ต่อหน้าทุกๆคน ให้ขอเบสเป็นแฟนครับก็เลยขอทุกคน
ใช่ร้องไห้
ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่ตอนนั้น ผมพา เบส ไปขึ้นเรือแล้วก็ได้เห็นสิ่งประทับใจวันนี้ผมก็เลยอยากให้ทั้งครอบครัวได้ประทับใจเหมือนวันนั้นครับ พร้อมไหมครับ พร้อม Happy New Year นะครับเราจะมีความสุขไปด้วยกันทุกทั้งครอบครัว ยิ่ง โอ้
ยายมีความสุขมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยายร้องไห้ดักแล้วพี่ตอง ยายไว้นะลูกนะดูแลให้มันดี
โอ้โหขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆนะลูกนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ด้วยครับขอบคุณแม่ด้วยครับ
แม่รอจริงๆแม่รอวันนี้แม่รอวันนี้มานาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ด้วยขอบคุณครับขอบคุณพ่อด้วยครับขอบคุณพ่อด้วยครับ
น้ำตาแห่งความ
นี่ครับคือไอดอลผมครับ คอยแบบว่าให้กำลังใจผมอยู่ตลอดเวลา
นี่ หลังจากที่พ่อเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่ได้แม่อ้อยมาเป็นเมียนะครับ พ่ออยากจะบอกว่า เองรักษาไว้เถอะ เองเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุด ในโลกที่ได้เบสมาเป็นแฟน
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกขอย้ำ
ครับ
เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกที่ได้เบสมาเป็นคู่ในอนาคต
พ่อเมาป่ะพ่อ
พ่อไม่ได้โม้ลูกสาวพ่อรับการันตี
โอเคไหม
ยินดีต้อนรับสู่ kamsingfamily โอ้ยผมโยงหมด
ผมขอ